ในเกม Apex แล้วจุ่มป่อง landing ลงมาแล้วจังหวะนี้ หาของก่อนฟราม
Crafting. Give me a sec.
โอ้ปืนอะไรสไนเอาเลย เฮ้ยอันนี้ดีว่ะเอามาใช้ก่อน จัดไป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  เฮ้ย ออกเฮ้ยมีบวกกันแล้วจังหวะนี้ ยังไงเอาเฮ้ยยิงเพื่อนกู
Opening fire.
ไม่โดนเลยว่ะ อยู่ในนั้นเพื่อนอยู่ในนั้น
Reloading. Need to recharge my shield.
เขาเช็ค บินหน่อยแล้ว เฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอ
Enemy over there. Broken enemy.
โอ้ยโอ้ยเชี่ยไม่โดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เชี่ยเกือบแตกเกือบแตกแล้วโกหิวแป๊บ
Recharging shield.
เฮ้ยเพื่อนกูไล่มาเชี่ยหมาบ้าจัดหมาบ้า
Grappling.
จัดไปโอ้ยเป็นไงโหนสลิงยังกับ Attack on Titan อะเคลื่อนย้ายสามมิติรู้จักเปล่า ไปไหนละ ไปไหนแล้ว
Firing. Enemy shield broken.
เชี่ย นี่หมา อยู่แป๊บ
Repairing.
เดี๋ยวเจอแม่งจริงสู้แม่งไม่ได้ ของไม่พร้อม เฮ้ยอยู่ไหนวะแม่งวิ่งโคตรไวอ่ะ ยิง แล้วหนีโอ้เด็กหน่อย
Incoming care package.
เด็กหน่อยหายสั่งจริงจริงมาบวก ขึ้นย้ายสามมิติ หมดตัวนี้มันเท่งจริงเลยอ่ะ ไหนกันไหนนะขอฟาร์มสักแป๊บแล้วกัน โอเคนะ
1 hour later.
เฮ้ย บวกกันข้างล่าง เฮ้ยใส่กันยับ ใส่นัวเลยเฮ้ย อุ้ย
Care package over there.
นี่สิวะกูใช้สไนให้กูยิงหน่อย
Let's check out that way, friends.
Opening fire.
มาให้เพื่อนรู้ตำแหน่งไว้ก่อนเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตอนนี้แล้วกัน ไม่โดนเชี่ยแล้ว เอาเพื่อน
Open explosive hold over there.
ดาว
Careful, we could be next.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราช่วยยิง
Enemy shield broken. Another squad's attacking.
เอาไป หนึ่งเดี๋ยวทุบไม่ทุบ
Shield.
นี่ไง เจ็บเจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมาก จังหวะนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยอะไร ไม่เห็นมีใครเลยเพื่อน ไหนล่ะ เฮ้ย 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 ยิงไม่กระโดดเลยเฮ้ย
Enemy down.
New level means it's
โหแม่ง
Another squad's attacking.
ลำบากจัด
Focus.
เฮ้ยแต่เพื่อนเรายังเอาอ่ะ เพื่อนเราลงไว้ตัวเดียวเฮ้ยใครยิง เจ็บมันเจ็บ
friends.
โอ้ยยิงไม่อยากจะโดนเลยกู
Direct hit.
ฮิวแป๊บ
Recharging.
จังหวะนี้นะต้องฮิวแป๊บ เฮ้ย
Need to recharge my shields.
ไหนต้องลองไปเล่นภาคสนาม ผมต้องลงไปเล่นภาคสนามซะแล้วมั้งเพื่อนน่าจะลำบาก
Thank you.
เราไปเล่นภาคสนามดีกว่า เฮ้ย ยังเลยเฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน
Sniper ammo.
โอ้ยมันยิงยากยิงเย็น หิวแวบเดี๋ยวลงไปเล่นภาคสนามกับเพื่อน หิวแวบหิวแวบหิวแวบ ไป โอ้สลิงไปดีกว่าเพราะความรวดเร็วในการเข้าชาร์จ มาดิมาแล้วจ้าเฮ้ยกระสุนอะไร
You can never have too many upgrades.
โอเค เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อน ดูรอบๆเข้าไปกลางๆเดี๋ยวเละ ไม่มี ไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันถ้าจังหวะนี้ต้องดูรอบๆให้ดีก่อนนะก่อนจะเข้าไปช่วยอ่ะ เฮ้ยยิงงู้นไปช่วยเพื่อน มาแล้ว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 เพื่อน โอ้ยเพื่อนเรายิงโคตรโหดอ่ะ เฮ้ยข้างหน้า เฮ้ย อย่าแหลมอย่าแหลมโอ้ยโอ้ยกาดไม่โดนเลยโอ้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 ยเกือบแตกเกือบแตก โอ้ย โอ้ยเข้ามาในบ้านก่อนจังหวะเนี้ย เฮ้ยโหยิงฟรีอะไรอย่างเงี้ยตาย สวยเฮ้ยข้างนอก เฮ้ยเพื่อน เพื่อนยังไงเรากำลังเข้าไปช่วยเพื่อน เราเข้าไปช่วยแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย โอ้ยโอ้โหปืนยังดีด สวย สวยเพื่อนสวย ทำดีทำดี ดุดของแบบหาของ โอ้ยเสียยาเสีย เกาะไปเยอะขอหน่อยละกันของอะ โอ้ย ฮะมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยยังฟาร์มไม่เสร็จเลย โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วในบ้านเลยในบ้าน เฮ้ยอยู่ไหนวะ ปาระเบิดมาว่ะ เล่นนอกดีกว่าต้องไปเล่นข้างนอก อยู่ในบ้านไม่ปลอดภัย บนหลังคา ไหน อุ้ยเหี้ยรู้นะสงครามเวียดนามไง ระเบิดลงอย่างอะไรชิบหาย เอ้ยเอ้ยมาดิ มาดิ สองรออยู่แล้วมาดิ มาดิเจ็บ เจ็บเข้าหัว เจ็บเกาะแตกเกาะแตกไปดิ Come on man come on เชียเข้ามา
We should go that way.
เอ้าโดนดิอย่างเงี้ย วางอะไรเมาน่ะอุ๊ยอะไรวะ มันเจ็บมันเจ็บเพื่อนมันเจ็บมันไม่มีเกาะมันไม่มีเกาะสวยสวยโอ้โหเพื่อนเรา
Recharging shields. Supply bin over there.
วิ่งใส่อย่างเดียว เลยอ่ะเพื่อนเราตึง
Enemy shield broken.
เกิน
I downed an enemy.
ไปไปไปกำลังไปหาเพื่อนกำลังไปสมทบ สวย
Broken enemy shield.
Grappling.
โหเรายิงแต่ assist เลยจังหวะเนี้ ย
That was the last one. Nice work.
เฮ้ย ขอของบ้างขอของบ้าง
Just giving my shields a recharge.
เฮ้ยมาอีกมาอีกโอ้โหนี่มันเดือดจังวะ
Recharging my shields.
เฮ้ย เดือดเกิน เอ้ยมุมนี้ได้ไหมเอ้ยมุมนี้ได้ไหม
Countdown.
เฮ้ยสแกน
Side.
ให้สแกน โอ้ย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 เขายิงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วง เลยกูโอ้ย
I have been down.
โอ้ยเจนพี่เจนเอาเฮ้ยอยู่ตรงนี้เลยเพื่อน ดึงกันตรงนี้เลย เฮ้ยการเล่นอะไรกัน โอเคโอเคโอเคใจเย็นเย็นเย็นใจเย็นอย่าพวกเย็นใจเย็นใจเย็น
Let's explore this
หิวแป๊บหิวแป๊บ
Repairing my damage.
เติมยาเติมอะไรแป๊บหนึ่งใจเย็นเย็นใจเย็นไว้ โอ้ยแม่งใส่กันนัวเลยว่ะ เฮ้ย ดูยาวเลยอย่างเงี้ย
Giving my shields a recharge.
เข้าไปในบ้านก่อน อยู่นอกไม่ปลอดภัยว่ะโดนเสียงยิงโอ้ยสแกนเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนโอ้ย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 ปืนอะไรวะมันแรง จัง
There's another squad. Giving my shields a recharge.
ปืนไฟฟ้าโคตรแรงอ่ะ อี กูคิวแป๊บกูสวนแน่กูต้องเอาคืน ต้องเอาคืน
Punching a tunnel.
เอาหนึ่งนัดไปก่อนไม่โดน อยู่ไหน มาเด้มาเด้มาเด้ยิงกดยิงกดไม่โดนว่ะ
Let's go this way.
เฮ้ย เพื่อนเปิดประตูว้าวงี้สวย
Already inside.
ไปด้วย
Heads up.
เอาเอ้าเฮ้ยเอาเฮ้ยย้อนกลับไปเฮ้ยเฮ้ย
Package coming.
เฮ้ยโอ้แม่งแล้วมันวางประตูไว้วางประตูว้าวตรงเนี้ยไอ้เหี้ย โอ้ย แม่งมากันอีกแล้วว่ะ โอ้เพื่อนเราเข้าประชิดเลยนะ
Reloading.
เพื่อนเราแม่งเล่นประชิดว่ะ
Opening fire.
They're dropping a replicator.
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยสแกนเนี้ยโอ้เพื่อนเราล่วง จังหวะนี้ยัง ไง
Enemy shield broken. Reloading.
ยิงได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยเสียงระเบิด
Grenade, watch out!
เฮ้ยมุมนี้ไม่ได้
Need to recharge my shield.
เฮ้ย เพื่อนใช้ฟินิชคิดด้วยเหรอเพื่อน
Look out, grenade.
มาดิมาดิกดให้เพื่อนยิงกดให้
Look out.
อุ้ยหลบระเบิดไม่ทัน อุ้ยเสียเกาะไปหน่อย มาดิ
45 seconds, rings close.
ไหนวะ โอ้แม่งสแกนอีกแล้ว โอ้โหไอตัวสแกนนี่มันโกงจริงนะ recon เนี่ย โอ้ยโอ้ยเพื่อนใส่นัวจัด
Enemy shield.
เฮ้ยเพื่อนมันโหดจังวะ
Recharging shields.
เราต้องคอย support เพื่อนเราต้องช่วยเพื่อนให้ได้
Only 30 seconds left on the clock.
เราจะชนะเป็นแชมป์ไปด้วย กัน
The ring's close.
ไหน
Picked up our teammate's banner.
ไม่เห็นมี เฮ้ย เอาวงก่อนดีกว่าจังหวะเนี้ย ว่าต้องไปเอาความได้เปรียบในวงเนาะ
Warning. Ring closing.
เชี่ยเอ้าเพื่อนไปไหนวะ
Ring's coming in.
เอ้าเพื่อนไปไหนละไปไวจังอ่ะเอ้าคือไปหัวแล้วเพื่อนไปไงวะ เอ้ายังไงวะ ฮะตัววาร์ปนี่เหรอ ใช้ได้เหรอ เอาเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย พุ่งกันไปเลยต้องอัพสตรีม โอ้โหลอยบนฟ้า อยู่ก็บิน What the fuck เฮ้ย เอาของก่อน หาปืนฮะคนเหรอเฮ้ย มีคนเพื่อนต รงนี้
Let's check out that way, friends.
เฮ้ย ยังไงเพื่อนมันยังไม่เห็นเราหรือเปล่า
Never mind.
มันเห็นเราแล้วยังมันเห็นเพื่อนละ เฮ้ยเพื่อนยิงคมจังอ่ะ ต้องระเบิดไฟไปเลย ไอ้ grenade
Thermite grenade out.
ระเบิดโอ้ย สวย
The enemies are shooting at me. Frag out.
ระเบิดระเบิดไปแดก โอ้ยอยู่ไหนวะ
Got another squad coming in. Opening fire.
มันไม่ได้เข้ามาประชิดเรานะ เฮ้ย
Need to recharge my shield.
อะไรวะเฮ้ยหลายที่หลายทางยังอะ ตรงนี้มันดีเหรอวะเนี่ย อ๋อมาฮิวเกาะกัน
Using a Phoenix kit.
Giving my shields a recharge.
อุ้ยโอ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 ้ย มันเข้ามาใกล้แล้ว ตรงนี้ยังไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งโหเรายิงช้ากว่ามันอะมันเป็นสเต็ปเกิน เฮ้ยโอ้โหยิงไม่โดนเลย โอ้แย่จัดเกม
Giving my shields a recharge.
โอ้ ย ไปโดนสแกนแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้โหไม่น่าไปวัดเลยเย้ยชิบหายแล้วเพื่อน เพื่อนขอโทษ โอ้ยคุณเบล3ด้วยเสียดายจัด
Upgrade.
โอ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้สวยเพื่อนสวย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 
Quit lying, I gotcha.
โอ้เพื่อนดึงเรา จัด โอ้ยโดนดึง โอ้ยโอ้ยโอ้ไม่รอดอยู่ดีว่ะเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยไม่ต้องสนใจเรา ไปเลยเพื่อน โอ้เพื่อนดาวหนึ่งแล้วโอ้ยตายแล้วหนึ่ง
It's not safe.
โอ้ยเราก็ตาย เพื่อนอีกคนนึงต้องไหวนะเพื่อนต้องสู้ๆนะเอาที่หนึ่งไว้ได้
I could have killed you with both eyes closed, but I couldn't wait for you to blink.
โอ้ ยเอาตายหมดเลย โอ้โหมึงยิงอะไรขนาดนั้นนะวะเพื่อน damage 2,000 ฆ่า 6 assist 2 น็อก 9 what the fuck